พาทุกคนไปกินข้าวเย็นจ้ะ หายากยากพี่น้องค่ะร้านอาหาร ร้านอาหารหายากยิ่งวันนี้เป็นวันหยุด พี่น้องจ๋า เราจะขับรถไปทานข้าวร้านอาหารนี้ประมาณจากเมืองที่เราพัก ประมาณสิบห้านาทีเนาะขับรถไป น้องเมลีหิวหรือยังคะ
หิวหิวค่ะ
หิวหิวค่ะ นั่นแหละจ้ะ การไปเที่ยวการไป holiday ส่วนใหญ่ก็กินอาหารอร่อยๆมันเป็นของคู่กันนะพี่น้องคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยใช่เลยคิดอยากกินอาหารไทยของเราแต่ว่าร้านอาหารไทยแถวนี้หายากไม่มีมีอยู่แต่ว่าต้องขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วไหมก็
Yeah.
Thai restaurant about one hour twenty minutes ประมาณนี้ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบโดยประมาณ
I'm not that desperate.
แต่ว่ามีมีร้านที่อยู่ใกล้นี่
Cows won't move, it's gonna rain.
แต่ว่า เป็นเป็น take away เขาปิดบ่ายสามมันบ่ายสามเราก็ไม่ได้นั่นแหละค่ะเราก็ไม่ได้กินอาหารเย็นเพราะว่าเรากินอาหารเช้าประมาณ
Come
ช่วงเก้าโมงอย่างนี้นะคะเราก็ ระหว่างนั้นเราก็จะกินของเล่นอาหารเย็นอีกทีก็ประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยสิเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ ก็เลยขาดอาหารไทยไปเลยเพราะว่า หาค้นหาในอินเทอร์เน็ตโอ้ หายากมากขนาดร้านอาหารอังกฤษเนาะค่ะหมายถึงว่าร้านอาหารที่สกอตแลนด์ของเขานี่ก็ก็หายากเหมือนกันเพราะว่า หมายถึงเราดูในรีวิวเนาะค่ะ เราก็จะต้องเลือกอาหารที่มัน ที่รีวิวว่าโอเคหน่อยนะเนาะพี่น้องว่าโอเคแซ่บจังสิอร่อย <laughs> แต่แต่ละที่นี่หายากมากโดยเฉพาะวันหยุดวันนี้เป็นวันหยุด ชดเชยใน ใน ยู เค นะคะเขาเรียก Bank Holiday นะ ร้านอาหารส่วนใหญ่ปิดปิดกันเยอะเนาะ ร้านอาหารที่โรงแรมเราอยู่อร่อยนะคะอร่อยแล้วก็สดแต่ว่ามีมีเมนูไม่กี่เมนูเน้นไปที่พิซซ่าเบอร์เกอร์อย่างนี้เมนูที่หลักๆก็เหมือนที่ทรายกินเมื่อคืนก็ ไอ้ scampi แล้วก็ fish and chips แล้วก็ที่ไม้กินที่เป็นพายเนาะมันไม่มีหลากหลายพวกสเต็กพวกอะไรแล้ว ที่สำคัญเลยไม่มีของหวาน พี่น้องคะทรายก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเป็นช่วงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> แล้วเราก็เลยค้นหาว่า วันนี้เราเปลี่ยนร้านอาหารดีกว่าไม่กินร้านที่ โรงแรมที่เราอยู่ไปกินที่อื่นดูก็เลย ดูอินเทอร์เน็ตไปเจอร้านนี้พี่น้องค่ะ
Thank you very
อยู่ที่เมืองที่เรามาเมื่อเช้านี่แหละค่ะมันเมืองใกล้ๆกันเนาะค่ะเมืองติดกันเมืองคัสโซดุกรัส
Enter roundabout, then take second exit.
คัสโซ ดุกรัสบ่ เดินดุกรัส พี่น้องจ๋า
Second exit is that one.
King Arm Hotel เข้าร้านอาหารไปก็จะมีเสียงเพลงบ้างแต่ก็เลยปิดเสียงเลยเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะร้านอาหารร้านนี้เขาก็รวมอยู่กับโรงแรมเนาะจ้ะโรงแรมที่นี่แต่ว่าทรายพวกทรายไม่ได้พักที่นี่จ้ะเพราะเราหาไม่ได้หาเจอเนาะพี่น้องอันนั้นเป็นสงสัยเป็นอย่างก็ King Charles ที่กษัตริย์ปัจจุบันที่มาเยี่ยมโรงแรมนี้นะจ้ะพี่น้องคะเอ่อที่โรงแรมนี้พวกเรามาก็เพราะว่าการรีวิวส่วนใหญ่ก็จะเปิดดูอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะทุกวันนี้นะการที่จะกินอาหาร <laughs> เปิดอินเทอร์เน็ตดูก็จะรู้ว่ารีวิวว่าดีขนาดไหนนะนะจ๊ะนี่ถือว่าดีเขาบอกอาหารอร่อย เห็นว่าจะ Haggis H A G G I S Haggis Tower ก็จะเป็นอาหารพิเศษของเขาในวันนี้สินะก็เป็น haggis เหมือนที่ทรายว่าเป็นอาหารประจำชาติของคนสกอตแลนด์ซึ่งเป็นทำทำจากเครื่องในแกะบดรวมกับสมุนไพรแล้วก็ใส่ในกระเพาะแกะ แล้วเวลานั้นเขาก็จะเสิร์ฟเป็นเป็นชิ้นๆฝานออกมา แล้วก็กินกับมันบดกินกับมันต้มก็ว่าไป แต่ว่าพวกทรายไม่ชอบก็ก็เลยจะสั่งพวกนี้เมลีก็สั่งเหมือนกับเหมือนที่ใจเคยกินนะคะเป็นกุ้งกุ้งบดแล้วก็ชุบแป้งทอดไมเคิลเพิ่นเป็นอาหารอินเดียเพิ่นอยากกินตอนแรกอยากกินอาหารไทยเหมือนที่ว่าแต่ว่ามันหาร้านอาหารไทยยากเนาะเพิ่นก็เลยสั่งอาหารอินเดียในร้านนี้ ส่วนของทรายก็จะเป็นปลาพี่น้องเหมือนกับเป็นปลาปลาซี่บาทหรือเปล่าเนาะนั่นแหละจ้ะว่าโดยประมาณแล้วก็กินกับมันฝรั่งน้อยมันฝรั่งต้ม baby potato ปลาซีบาทก็จะเป็นซอสแล้วก็มีผักข้างบนนะเสียนะคะก็ถือว่ากินก็ถือว่าอร่อยอยู่แต่ก็ไม่ได้สุดๆนะพี่น้องคะของไมเคิลเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอาหารอินเดียอาหารอินเดียต้องต้องไปกินที่ร้านอินเดียโดยเฉพาะมันถึงจะอร่อยแม่นบ่ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าดีสำหรับที่ที่เราอยู่แถวๆนั้นนะสินะคะคุณเขารีวิวว่าสะสะอาดแล้วก็อร่อยบริการดีก็ก็ถือว่าโอเคพี่น้องราคาก็ย่อมเยาหมายถึงว่าพอพอใช้ซึ่งพวกทรายก็กินไปคุยกันไปตรงนี้มันไม่ใช่ตรงร้านอาหารเนาะค่ะจะเป็นตรงที่ดื่มที่บาร์เดินตรงเข้าไปถึงจะเป็นร้านอาหารเพราะมีคนนั่งอยู่เยอะพอสมควรเนาะค่ะแต่ว่าพวกทรายไม่เข้าไปนั่งตรงนั้นไหมเขาอยากนั่งตรงนี้เจ้าของร้านเขาเลยบอกนั่งได้ตรงนี้เนาะแต่ว่าคนจะดื่มเสียงดังเจี๊ยวจ้าวไปหน่อยไหมคือว่าไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่น้องก็เลยเลือกนั่งตรงนี้ก็เลยจะไม่เห็นคนเยอะเพราะว่าคนเขาดื่มเขาอยู่ฝั่งทางขวานะนะจ๊ะเขาไม่มานั่งทางนี้เท่าไหร่พี่น้องคะซึ่ง enjoy อาหารค่ะพี่น้องกินไปฟังเพลงไปคุยกันไปเนาะพี่น้องเหมือนที่ว่ามาเที่ยวก็กับการกินอาหารอร่อยๆมันคู่กัน <laughs> เกลี้ยงเห็นว่าเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงทุกจานเลยแล้วเราก็รอ ของหวาน ร้านนี้มีของหวานนะคะ ทุกคนคะนอกจากซึ่งเขาส่วนใหญ่ของหวานก็จะเป็น เมนูไม่เยอะซ้ำๆกันทุกเกือบทุก ที่ที่เราไปก็จะมีโดยประมาณเนาะค่ะโดยประมาณนี้ก็จะมีช็อกโกแลต อะไรนะ ช็อกโกแลตที่เมรีเขากินน่ะนะ apple crumble พวกนี้พี่น้องคะ ช็อกโกแลต fruit เขาเอิ้นช็อกโกแลต fruit cake นะช็อกโกแลต fruit cake แล้วก็ชีสเค้กพวกนี้ แล้วก็จะเป็นที่อ่า มะแรงหัวที่คุณย่าชอบกินมะแรงเป็นอย่างนี้นะนะจ้ะของเขา เราก็เลยสั่งกันคนละอย่างเลยไมเคิลนี่ทุกคนก็คงรู้ว่าเขาโปรดชีสเค้กมากๆเขาก็เลยสั่งชีสเค้กส่วนทรายก็เลยลองเอาเป็นเบลเยียมช็อกโกแลตว่าสั่น เบลเยียมช็อกโกแลตกับอีหยังก็ฟูฟิต ยังอ่านบ่ออกดอกนั้นรู้แต่ว่าเบลเยียมช็อกโกแลตก็เลยจะเอามาลองกิน นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงทรายจะให้ดู <laughs> นี่ของทรายออกมาแล้วเบลเยียมช็อกโกแลตก็อร่อยนะคะเพราะว่าของหวาน มันอร่อยอยู่แล้ว <laughs> ชีสเค้กก็อร่อยไมเคิลว่าเหมือนแบบว่า homemade เลยชิ้นเบิ่มได้เยอะมากของเมลีก็เป็นช็อกโกแลต fruit มันอร่อยอยู่แล้วกับไอศครีมอย่างนี้จ้ะเนาะของไมเคิลนี่อร่อยมากๆเลยไมเคิลให้สิบเต็มสิบเลยเพราะว่าเหมือน homemade ค่ะชิ้นใหญ่ด้วยได้เยอะพี่น้องจ๋าแบบว่าถือว่าพอใจในในในเรื่องของอาหารวันนี้เนาะค่ะพี่น้องที่จริงแล้วตั้งใจที่จะกินอาหารไทยเรานั่นแหละจะไปไหนมาไหนแต่ว่าพอดีมันไกลเกินที่จะขับรถไปกินอาหารไทยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เออเอาอาหาร ตามที่มีนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศร้านบ้างไม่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 เอาร้านเดิมอย่างนี้นะจ๊ะส่วนใหญ่ก็อยากเปลี่ยน เกลี้ยงเกลี้ยงทุกจาน <laughs> พี่น้อง เครื่องดื่มสามแก้วเนาะค่ะไมเคิลก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นิดหน่อยแล้วของทรายก็เป็นน้ำส้มกับเมลีเป็นน้ำส้ม นะจ๊ะเดี๋ยวก็นั่งรอเช็คบิลเนาะเล่าสู่ฟังว่าของทรายนี่อร่อยแต่ว่าตรงที่มันเป็นไอ้ก้อนๆเนี่ยมันเป็นแป้งเยอะไปที่ทรายไม่ได้ expect คือไม่ได้ต้องการตัวนั้นน่ะนะคะเป็นแป้งเป็นนุ่มๆแบบ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเฉพาะเอาช็อกโกแลตของเขานี่โอเคแต่ก็กินเกลี้ยงค่ะ <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ่อพูดถึงของหวานเนี่ยมันอร่อยของอยู่แล้วนั่นนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสามคนเนาะค่ะบิลออกมาเดี๋ยวใส่ อ่าเล่าสู่ฟังว่าประมาณกี่บาทแต่ว่ารู้แต่ว่าอิ่มอร่อยแล้วก็แล้วก็ถือว่าเอ่อ ดีนะนะถือว่าถือว่าแบบว่าคุณภาพให้ให้ประมาณแปดไปเลยจังสนะจ้ะเนาะเพิ่นว่าแปดคะแนนกัน พี่น้องค่ะแต่เป็นอาหารพื้นๆของของที่นี่ก็เหมือนที่ปลาเห็นไหมปลาของทรายไม่รู้เขาใส่ผักอะไรข้างบนแต่ว่าทรายก็กินได้ทรายเดาไม่ออกเวลาเคี้ยวไปเนาะรู้แต่ว่าปลาที่สั่งมันอาจเป็นบาซ่า ไม่ใช่บาซ่าซีบัสเนาะปลาซีบัสนั่นแหละจ้ะ อันนี้บิลมาแล้วค่ะเจ็ดสิบเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดห้า ถ้าเป็น สี่สิบห้า คูณก็ประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบสาม บาทกว่าๆนะนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละสามคนก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้อง ไปแล้ววันนี้เจอกันวิดีโอหน้าจ้า bye.